สบายดีท่านผู้ชม ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao Texas เด้อ มื้อนี้ Bao Lao ก็ยังอยู่เฮือนดีท่านผู้ชมมาอีกมื้อหนึง ตอนแรกของวันพฤหัสท่านผู้ชม มาเปิดคลิปอยู่บ้านเฮือนดีเพิ่นสบายดีเอ้ย เพิ่นนั่ง อืม คนยังแน่นอยู่คือเก่าท่านผู้ชมสบายดีอ้ายสบายดี สบายดี Hey, how you doing, man? You alright? Long time don't see. Hey, man. เป็นหยัง What's going on? นั่งอยู่แต่เฮือนอ๋อสบายดีสบายดี อ่า มางานเฮือนดีท่านผู้ชม
หมดทุกคน
เวลาให้กิน บ่เห็นสงสัยสามสิบปีแล้วเนาะ ยังอยู่อยู่ใส่อยู่ใส่นั่นน่ะ
จืออยู่ไอ้คำใบ
เจอ แล้วอยู่ทั้งกาเดนมาแล้วเนาะ อ๋อ
โอ้ยมันได้บ่บ่ได้ มีแนวใดแนวอยู่ ได้บานเคยสั่งเขาสอนข่อยอยู่แน่
อ่า
นี่มีหยังไง มีสอน
บ่เห็นดนบ่เห็นดน
แล้วข่อยก็ข่อยก็
ฮะ อายใหญ่อายใหญ่ Facebook อ่าสบายดี อ่า เห็นมาทุกหน้าทุกตาทานผสม ไผผู้จักไผ ผู้จักกับไผทักทายมาได้ อ่า ยื้อยามถามข่าวกันได้ทานผสม ในตอนมีชีวิต อ่า สบายดีนังนะ
สบายดีสบายดีวันหนึ่งนี่ห้องใช่กันหน่อยนะคะ
อ่า
อันนะผู้นั่นหัน
<laughs>
ห้องใช่
โอ้ย
อีดีบ่ได้เว้าลิน
โอ้ย
เอาเอาเงินซื้อทองให้เพิ่นเนาะบัดนี้เฮาก็ใส่อันผ้าสบงอะนะเอออันนี้ทรงทางจะเด้อ
เออ เออ
เออเพิ่นว่า
เออ
พ่อเขาบอกว่า มันอยู่ที่ได้เสียงคน
มื้อนี้ตอนแรกอ่าวันพฤหัสตามผสมแหงคนหลายเขากว่าเก่า อ่า แหงคนหลาย ผู้คนแหงหลายสบายดีสบายดี
สบายดี
อ่า สบายดี
มันจะส่งมาให้
สบายดีเอ้ อืมอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งอ้าว
เคยทำเคย
เอออยู่ดีไอ้ อาหารน่ะฮะพ่อโยพ่อโยอ่า เออ มาเบิ่งทางเฮือนครัว
โต๊ะได้นี่เฮือนดีพี่น้อง
อยากแอร์ แออัดน้อยหนึ่งเพราะว่า สิเก็บภาพทั้งในแล้วก็จะออกไปข้างนอกข้างผสม อ่า นี่ น้าวะ
สบายดีเลยโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
โอ้ เอากัน เดี๋ยวไปเอาเงิน
เบิ่งเลยเลยตู้สีสวัสดิ์เลย
ฮะ
ตู้สีสวัสดิ์ค่อยนะเบิ่งงานส่ง
เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี ใต้โตฝากติดตามเลยแม่ Subscribe ให้ได้พร้อมตัว เพราะมีคนติดตามไม่หลายนั่นน่ะ เออ Yeah. Hey, Zay, how you doing? Nice to see you.
Good to see you.
Yeah. How are you? Good. All right. สบายดีสบายดีอ่าให้ปลาเรียกสบายดีอืมฮะเอาเงินมาให้เอาพวงมาลาเพิ่นก่อนแม่อืมผู้คนก็มากินทานนำพ่อบ้านรับเนาะอืมพวงมาลา
โอ้ตัวพวงมาลาของคำใบ
เออ
ของ Bao Lao Texas
มาลาเท็กซัส
โอเคใส่ Bao Lao Texas ใส่แล้วเรียบร้อยเลยเขียน
เออ เออคอยเขียนแล้ว
โอ้
เออ
โอ้
Bao Lao Texas เออเออ
กลางสองโมงไว้นะ
อ่าอืม พวงมาลาอ่า
บ่ใส่ชื่อเจ้าใส่ Bao Lao Texas บ่ใส่แล้วเขาเขียนใส่หน้า
เขียนใส่ Bao Lao Texas นะ
ใส่ Bao Lao Texas อยู่ใน
หรือว่าใส่ซื้อข่อย
ทานคำใบ Bao Lao Texas
คำใบกับ Bao Lao Texas อ่า
โอ้ยอย่าอย่าคำใบ Bao Lao Texas
เอออ่า
อายุเอื้อยสี่สิบเก้า Bao Lao ดาลัส
เออ Bao Lao เออแล้วก็เท็กซัส
Bao Lao Texas
เออนั่นละ
เอื้อยหมายไว้ละ
เออเอาหายละ
แล้วก็จึงจะเอาเงินให้ค่านั่นต่างหากว่าก็กำไว้เจ้าจึงบ่
อืม
confuse เจ้า take care ตัวนี้อย่าเพราะว่ามัน
เออ
บ่ได้เกี่ยว เงินไปเงินมามัน confuse นะอืมเออ
โอ้เป็นได้พวงมาลาเพิ่น
แม่ดองเจ้าก็เป็นแม่ดองเขา
พวงมาลาเพิ่นนะอยู่ตัวใด the Bao Lao Texas is somewhere hiding in there. Should be over here, right? เห็น Bao Lao Texas บ่
มันไปเข้าโรงเรียนอยู่พุ่นแล้วก็เจอกับแฟนอยู่พุ่นแล้วก็
อืม โอ้ผู้คนหลายมามาหลายมาเนี่ยอืม เป็นไง ออกไปข้างนอกมาไปเบิ่งข้างนอกก่อน เฮ้สบายดีสบายดี โอ้แต่บ้านสกนอเลยนะ มาแต่สกนอมาเลย
เด้อสบายดีเด้อ
อ่า อ่า สบายดีสบายดี เอาดิ ขา ขาต่อขาต่อสู้กับ บ่าวหลับ <laughs> เมากัดกันตลอดเนี่ยสบายดีพอสักโอ้
เออสบายดีสบาย
เป็นไง
โอ้จะได้ไม่แห้งอยู่
เออจะได้ไม่แห้งอ่า
แข็งแห้งอยู่เพื่อเก่า
แข็งแห้ง
แต่ว่าโอ้ย
ท่าเมาท่าเมาเอาไม่ท่าเมา
กินข้าวได้นอนได้
อ่า
ไปได้
ไปได้
มีแห้ง
มีแห้ง
แต่บ่เกี่ยว
เอาไม่ท่าเมาส่วนน่ะ
โอ้โย
<laughs> โอ้กินลาย กินลาย
วันเสาร์ส่งสการ
วันเสาร์สองโมง
จักจักจักโมงก็
สองโมง
สองโมงเออสองโมง
สองโมงอืม
เอออยู่บนใกล้ๆ
มองพระบาทเทพนี่นะ
อ่าก็มีการคบงานกันอยู่อยู่ข้างนอกแล้วทานมาส้มนี่นะอยู่ข้างนอก มีการคบงานกัน
นี่แหละ
ดวลดวลดวลสมองกันดวล skill กัน
หลายคนน่ะเนี่ยไปนี่
เออต้องต้องมี skill
อย่าอย่า
ว้ายนายสบายดี
ไปตั้งมันมาแล้วบอกว่า
โอ้
พี่เด้ออยู่พี่เด้ออยู่ครับพี่
อ่า
ก็แบบเดียวเขามาอเมริกา
สบายดีป้าแมวสบายดี
เดี๋ยวบอกมากก็ไม่อยู่นี่ไม่วิ่งเขาแต่ก่อนมาเต็ม
อืม สบายดีพ่อบ้านหอมฮะมันมันเปิดได้ได้ตลอดมันนอนซื่อ
บอลอยู่ก่อน
เอาได้เอาได้อ่า
แบบ
โอ้ไม่ใช่สีมือ อ่า เปิดทิปเขาเอาเงินทานผสม อ่าไฟแท่งได้
เออ
ไฟแท่งถืออะไรเงินไฟแท่งบ่ถือเสีย
ค่อยอยากไป
อ่า มากันนี่เขาเอิ้นหลายแนวไทยเอิ้นหมากกักลัก ลาวทางใต้เอิ้นหมากอีเตา อ่าหมากไฮโลอีก
โอ้ย
<laughs>
ขาดบ่ได้เขา
มีหลายประเภทหมาก จะเห็นวิดีโอตัวหนึ่งบอกกับไทยแต่ข้าแต่จะยังหนุ่มอยู่
มามามา
เลื่อนทำนี่มาเบิ้งเบิ้งวิดีโอตัวนั้น เห็นเบิดแล้วเนี่ยยังหนุ่มๆอยู่ยังบ่จื้อพุ่นแหละแต่เก้าสิบปลายพุ่นแหละเก้าสิบห้า เก้าสิบห้า
โอ้
เอออยู่ในอยู่ในอ่าคลิปขอลงเก้าสิบห้าจะเห็นจะยืนอยู่ ยังหนุ่มๆบ่ได้นะเนี่ย
เก้าสิบห้ายัง
เก้าสิบห้ายังหนุ่มอยู่ ห่วยจะได้พอสัก โซ่สกิลวะ
โอ้ร้ายตัวนี้
แม่สั้นแล้วแม่สั้นแล้ว
เล่นยังกันน่ะถือแอดไว้หลายกันเสียอยากชนะ
สากต้องสากมันเตี้ย
ยังครบนั่นกันคือเก่า
พอก่อนพอก่อนมาไว้แล้ว
โอ้สบายดีสบายดี
สบายดีโอ้ยมือยังอุ่น
อยู่ดีไม่แห้งฮะ
มือเจ้ายังอุ่นอยู่
ยังอุ่น เออใส่ยัดทงเสือไว้เด้ นี่สีมือ เปิดฟ้าทิพเขาเอาเงินทายมาส้ม มีเบิดทุกประเภท ให้พอสัก
โอเค
อยู่นี่ไม่แห้งโอ้ได้เสือคักวะเนาะ ไปยังมีเหล้าขาวไปจ้ะนี่ <laughs> พี่เลยทำมาส้ม เขาไม่แต่ รุ่นเซียนเขาใส่สุดใส่สุดแบบขับรถถังรถมาเล่นนะ มีแต่เซียนมาแต่ละผู้แต่ละคน ยายเซียนบ่ ใส่หมวกขับรถถัง
สบายลี่ไทยไต่ก็ลำก็รอ
เออดีเสดีแล้วตอนนั้นนะเออ
ก็รอ
เซียนบ่เพิ่นว่า เล่นหมากอีเตา
บอกเขาบอกแท้ตัว
<laughs>
ไฮโดไฮโด
ไฮโล <laughs> การคบงันเพื่อนดีเนาะตามผสม การคบงันมันหักมี มีเรื่องเกิดขึ้นเพิ่นว่า อ่าฟังเสียงเอาโลด หูสดิ่งมันได้อ่าหูบ่ติงบ่ได้ แท่งถือได้เงิน แท่งบ่ถือเสียเพิ่นว่า ตัวนี้ก็ เปิดไพ่เอาเงิน <laughs> กันได้ <laughs> หมอเป็นการคบงันแบบเฮือนดีประเพณีบ้านเฮาเนาะเฮา พ่อแม่เฮาเคยพากันเฮ็ดมาได้แต่ดึกดำบรรพ์มาแล้ว อืม
บ่มีเงินนะ
<laughs> โอ้อยู่ข้างนอกโอเคได้บัด อืม อืม ผู้คนเห็นกันหลายผู้หลายคนนะท่านผู้ชม อ่า จะน้อย ตอน แรงวันพฤหัส เพื่อนดี Ban Duncanville ทานผสม ยังแน่นหนาคือเก่า ยังคือเก่า ผู้คน ข้างในเฮือน คันเซียนเนี่ยต้องอยู่นอก คันเป็นเซียน เซียนเนี่ยไปอยู่นอกเพราะว่ามันจากหนาวๆแน่น้อยหนึ่งใส่สุดเต็มสุด เปิดฟ้าติบเขา ลงเงิน คันเป็นเซียนอยู่นอก มีครบทุกประเภทตามผสม การคบงัน แบบบ้านๆเท่านั้นแหละ บ่มีไผว่ายังเฮ็ดยังอยู่ในอเมริกานะเล่นลงไปเลยโลด เฮ็ดตามประเพณีบ้านเมืองเฮา มีเหรียญไพ่ไฮโล มีครบสุดการคบงัน อาหารการกินมีครบเบิด คบงันจน จนพุ่นน่ะจน เอาออกป่าภาษาทามผสม ออกป่าแม่นน่ะมื้อวันเสาร์เนาะมื้อวันเสาร์ สองโมง อยู่ถนนอิลลินอยส์หน้าของโรงเรียน Mountain View College เด้อตามผู้ชมถ้าไผอยู่ใกล้เขต Dallas Fort Worth เนี่ยมีเวลากะมาหวะถ้าบ่มีเวลากะบ่เป็นหยังอ่าอืมฮัลโหลสบายดีสบายดีอ่าฮะสบายดีอ๋อบ่บ่ได้คั่วเป็ดคั่วไก่ว่ามันนี่คั่วแล้วล่ะโอ้เชฟเชฟแหล่บ่ได้มาทอดไก่ว่ะฮะน้อยเฒ่าแก่เพิ่นล่มหยังกันวะเนี่ยนักนักธุรกิจใหญ่เนี่ยล่มกันอยู่นี่มีแต่เฒ่าแก่ได้เนี่ยนะอ้าวลูกหลานก็พากันนั่งเล่นโฟนตามผสมอ่าผู้เฒ่าก็นั่งร่มกันอ่าบ้านลาวเฮาก็เป็นแนวนี้ล่ะบ้านลาวแต่อยู่เท็กซัสเด้อทานผสมพากันมาตั้งหลักปักฐานอยู่ในนี้สี่สิบกว่าปีแล้วเออสี่สิบกว่าปีแล้วพากันมาตั้งหลักปักฐานอยู่นี่มีบ้านมีเฮือนอยู่กันซ้ายนี่แหละเป็นรุ่นรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองเข้ามาเนี่ยนะลูกหลานเฮาก็ช่วยกันคนละไม้ละมือแม่นว่าเถียงกันเรื่องหยัง
เรื่องยาวเรื่องสั้นนี่
โอ้ย
เมื่อนี้อัน
ปะปะยาปักปัก
บ่
<laughs> เป็นไง
เมื่อคืนนี้ทายอันหอยกระเรามื้อนี้ไม่ต้องเอาปะปายาปอกปอกเพิ่นว่า
เอาปะปะยาปักปักเออเมื่อนี้เอาปะปะยาปักปักมาเนี่ยนะว่าเนี่ยเอกโลฮะ
เออเอาโลด ปะปายาปอกปอก
บ่อยากว่าบ่อยากตอนนั้นมันสิสำเนียงเพี้ยน <laughs> เอาปักปักถือแล้วว่าซั่นอ่าอ่าคันเว้าภาษาลาวมันเพี้ยนเด้เว้าภาษาลาว <laughs> เพี้ยนบ่ได้ <laughs> เอออ่าเออ
เอาสักหน่อยไปตลาดมื้อนึงเด้ฮะ
แต่ว่า
บ่แล้วเราจะ
พากัน ปะปะยาปักปักนี่แหละ
ไป
เออ
โอ้ยไปถึงไม่มีเวลากินเด้แต่นี่ก็ยังกินบ่มีเวลา
มาเท็กซัสก็ได้กินเนื้อตำหุงนี่ตามผสมบ่จำเป็นต้องไปไกลหอนเมืองลาว <laughs>
ปักปักว่าแม่ปักปัก
มีปะปะยาปักปักอีกเออ
ฮัลโหลดาราตะกี้
ฮักอ่า ดารัสกับบืด อ่า ฮะ ทายเอาอะไรเนาะกันเมียก็มาน่ะ เออ เออ ทายเบิดนั่นแหละ บ่ว่า บ่ว่าตั้งแต่เมียบ่ว่าตั้งแต่มันไผ ยางพานข่อยว่ามันคนลาวทายรถ
มักไทย
เออ อ่า มันมันคนหลายปีนั่นน่ะนะ
หลายปีเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เฒ่าเพิ่นหลายปี
อ่า อ่า คนหลายปีมันผมมันหักขาวเนี่ย
เออเพิ่นบ่ได้เฒ่าดอก
อ่า บ่ได้เท้า
อ๋อบ่ได้เฒ่าดอก
บ่ ก็มีคนมาถามอยู่ได้ว่าผู้บ่าวสายนั่นอายุสักห้าปีบ่หรืออายุหลายปานใดว่าซั่นหกสิบขึ้นเขาบอก <laughs> ฮะ
มามามาเจ้า
ฮัลโหล
เจ้าไปแจกไป อ่ามาจิ้มต้องข่อย
แล้วยังไงอ่ะ
แป๊ดไปมันสิเฮือนแป๊ดไปมันสิสะเทือนเฮือน
มื้ออื่นจะสิมาจะบอก มามาแล้วบ่ โอเคเอาเอาเอาโชคดีให้เออ
ยังไง
สบายดี
โอเคโอเคเออ
เป็นจังไดเจ้าสบายดีบ่
อ่าเออโอเค
บ่เขาเจ้ายุบเลยเด้โรงงาน
โอเค โอเคโอเคโอเคไอ้บาย ถ่ายภาพให้ ญาติพี่น้องเพิ่นมาเนาะ มา ใครมาทางนั้น มาเจ้าน้อยแล้วก็มาละแล้วแล้วไปตลาด อืม
เราก็ออกมาแล้วมาแต่เช้าพุ่นเด้
อ่า เออ เราไปตลาดเจ้าน้อยแล้วก็ออกมาเลยอืม อืม สบายดีสบายดี อืม อ่า เป็นนั่นได้อยู่ดีไม่แห้ง อืม เออ อืม บ่เห็นดนเนาะ
เออท่วงเอาจังซี่ใครได้ผู้เฒ่าแล้วบ่จื้อ ผู้นุ่มไปหน้าอันนี้กันผู้นุ่มไป
<laughs> อืม ออกไปข้างนอกอีกก่อนนั่งอยู่คนเดียว
แต่เฮิมเจ้าอยู่หน้าบ้าน
คุมคุมคุมไฟเด้แผนกคุมไฟ
เขาจี้ตั้งแต่เฮิมเจ้าอยู่ บ่เข้ามาหาหมู่หาคู่เลย บ่พี่เตอสบายดีเท่านั้น
แผนกคุมไฟ
เออ นางเขามาก็ว่าสบายดีเท่านั้น
อืม อยู่ข้างนอก
เศร้าเศร้าสูบยากับเศร้ากินเบียร์
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี้ไรเย้เดี๋ยวนี้มิตร
เดี๋ยวนะต้นไฟอืม
จังว่าบ่เขาหาหมู่ มิตรว่านางขางกองไฟเลย
ทางข้างนอกครับผู้ชม
เย้นั่ง มึงจักมือมึงจักมือ
อืม
เราได้เขาบ่โตแมัน มึง บ่ เฝ้าไรมึงจะเข้าวัดโต
อืม เออไอ้พากันนั่งเฝ้ากองไฟผู้เดียวเนี่ยนะฮะนั่งเฝ้ากองไฟ
ไปแล้ว
เอ้ย
หนาวได้มื้ออื่นก็ยังสามสิบอยู่ได้
อ๋อมืออื่นโอเคแล้ว
โอเคแล้วสามสิบ
อืมเอ้ยนั่งเฝ้ากองไฟผู้เดียวท่านผู้ชม <laughs> เลิกก็ได้กองไฟเห่เลย เอาแท้เอาแท้เอาไว้ใส่ยังตะบุงเนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเบิดเฮ็ดไปเบิดคุย่างลาบก้อยตำบักหุ่งเฮ็ดไปเบิดเอาไว้ให้มันสบายบัดยามเฮ็ด
เออเป็นแม่ครัวบีบบางหน้าโดยเฉพาะ
บีบบักนาวโดยเฉพาะ
เอออ๋อผู้คนมากินมาทานน้ำทานผู้ชมอืมอืมมากินมาทานน้ำอ่ายังเงียบต่อจ้ะยังพักกันเฮ็ดอันพวงมาลาอยู่